สวัสดีครับแม่กบครับ
จ้า
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของคุณแม่กบครับท่านผู้ชมสำหรับคุณแม่กบเองก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นมากๆอีกคนหนึ่งครับที่ผมเคยทำคลิปของคุณแม่ที่ผ่านๆมาเนาะครับ แล้วก็คุณแม่ก็ห่างหายจากอาการ เล่าความฝันการเล่าคลิปเนาะแม่เนาะไปพักหนึ่งครับเพราะว่าในช่วงนั้นคุณแม่ก็
จ้า จ้า
ก็คือคุณแม่แบบว่าไม่ค่อยสบายด้วยครับคุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวอ่าขอพักก่อน
จ้าจ้า จ้า
ครับคุณแม่บอกว่าอย่างนี้เนาะ
ก็บ่บ่สบายนี่โตตั้งสามเดือนพุ่นละเพราะว่าว่าติดโคโควิดก็ได้นะ
ครับ แม่นแม่นครับ
เจ็บคอนำ
แล้ว แล้วคุณแม่ก็เลยบอกให้ผมอ่าบ่ต้องบ่ต้องมาหาเฮียช่วงนี้เพราะว่าคุณแม่ป่วยเป็นโควิดเนาะแม่ก็คือว่าง่ายๆคือเป็นเป็นโควิดในช่วงนั้นครับ
จ้าจ้า จ้า จ้า
ผมก็เลยห่างหายจากคุณแม่ไปครับแล้วก็มี เอฟ ซี ของคุณแม่กบหลายๆท่านครับก็ทักมาถามอยู่เรื่อยครับ มาถามอยู่เรื่อยว่าอ่าคุณแม่หายไปไหนไปตามความฝันของคุณแม่กบให้หน่อยเนาะแม่เนาะแล้วคราวนี้ผมกลับมาถามอยู่เรื่อยครับแต่คุณแม่ก็ยังบ่ทันพร้อมเฮียเนาะ
จ้า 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 จ้า
ครับเนื่องจาก อ่ารักษาตัวอยู่ครับตอนนี้คุณแม่ก็หายดีแล้วเนาะครับ
จ้า จ้า
ครับ อ่าสาเหตุครับสาเหตุที่หายไปครับก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ครับ อ่าคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่ฝันแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาฟังความฝันของคุณแม่กบนำกันครับว่าในงวดนี้ครับ เป็นงวด แรกของคุณแม่กบครับ
จ้า จ้า
คือเริ่มต้นใหม่เนาะแม่เนาะเริ่มนับใหม่ครับว่าคุณแม่สิได้แนวทางมาฝากท่านผู้ชมเป็นเลขตัวใดครับท่านผู้ชมครับ
จ้าจ้า
อ่าคุณแม่กบฝันตั้งแต่มื้อใดครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อเพิ่งฝัน
จ้า
มื้อคืนเนาะ
จ้า
ครับอ่า ตั้งแต่ต้นต้นต้นงวดเนาะแม่ผมมาหาคุณแม่คุณแม่ก็ว่าบ่ทันได้ฝันอีหยังเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ครับ เลขความฝันของคุณแม่ในงวดนี้คุณแม่ก็ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้แล้ว
จ้า
อ๋อครับ
เก็บไว้ใบหนึ่งนี่ล่ะ
โอเคครับเดี๋ยวให้คุณแม่เว้าความฝันให้ฟังเนาะครับว่าคุณแม่ไป
จ้า
เฮ็ดอีหยังแล้วก็ไปเจอเหตุการณ์ในความฝันอีหยังแน่เนาะครับ
จ้า จ้า
ครับแม่ฝันว่าจังใดครับผม
ฝันว่า อันไปพ้อโอ่งใส่น้ำกินสองหน่วยโอ่งขาว
ครับ
มันแตกกระจายออกจ้า
อืม
บัดนี้ก็เลยได้ย่างไปเบิง
ครับ
ก็ย่างไปเบิงก็รอบ รอบรอบนั่นล่ะ
ครับ
รอบรอบไปเบิงโอ้ยเพิ่นว่าให้ให้ไป เบิงอันอิหยังอยู่ในหันเด้อเพิ่นว่าก็เลยไปเบิงนะโอ่งมันแตกอยู่หันสองหน่วยโอ่งมังกรใส่น้ำก็เห็นตั้งแต่เขาเขียน
ครับ อืม ครับ
เป็นโตอันอยู่หันแล้วว่าก็เลยไป ไปย่างอ้อมโอ่งสองหน่วยน่ะมันแตกกระจายออก
ครับ
ก็เลยไปเห็นนะแต่ว่าโอ่งน่ะมันบ่แตกไดว่าในความฝันนั้นว่ามันแตกเลยย่างไปเบิ่ง
ครับ ครับ
ก็ไปเห็นก็เห็นตั้งแต่นี่แล้วนี่
เห็นตัวเลข
จ้านี่เห็นนี่ล่ะนี่
ครับ อ๋อ
สองศูนย์เก้าเก้าหนึ่งศูนย์นี่ล่ะ
อ๋อ
เห็นตัวนี้ล่ะ
ครับ เห็นเลขหกตัวเลยบ่ครับแม่
เห็นอยู่ในหัน จ้าจ้าเห็นอยู่ในหันละ
อ๋อ คือคุณแม่กบนี่ฝันแค่สั้นๆครับ
จ้าจ้า
ฝันว่าตัวของตะของนี่เดินไป เดินไปอ่าสถานที่แห่งหนึ่งเป็นเป็นหมองใดครับแม่ในความฝันจำได้บ่ครับ
จ้า จ้าจ้า อยู่ในที่บ้านนี่ล่ะว่าบ้านใกล้ๆของอันลูกลูกสาวนั่นล่ะหังบ่แม่นของบ้านลูกสาวข้างๆนี่ล่ะข้างๆคือสิว่าบ้านของนี่เนี่ยของอันย่าย่าที่เสียไปนะย่าที่เสียไปนั่นล่ะโอ่งมังกรอยู่หั่นน่ะ
อ๋อ ครับครับ โอ่งมังกรสององค์ครับ
จ้า จ้าจ้ามัน
ในความฝันนี้มันแตกบ่ครับแม่
มันแตกออก
ครับ
บัดไปเบิ่งแล้วมันบ่แตกนี่ล่ะโอ่งสองหน่วยก็เลยเห็นนี่ล่ะ
ก็เห็นเลข
จ้าจ้า
ครับครับอ่า ในความฝันนี่คือมันแตก
จ้าจ้า
แล้วคุณแม่กบก็เลยไปเบิง
จ้า
ไปเบิงคือฝันคือกันนี่ละ
จ้า
ครับในความฝันนี่ครับท่านผู้ชม คือความรู้สึกว่าโอ่งที่อยู่บ้านหลังนั้นมันแตกครับ คุณแม่ว่าครับ แล้วคุณแม่ก็เลยเดินไปเบิงครับ แล้วเดินไปเบิงในความฝันคือกันครับ
จ้า
เห็นโอ่งอยู่คือเก่าครับบ่แตกครับ
บ่แตก
ครับ แล้วคุณแม่ก็เลยเห็นตัวเลขครับ ติดอยู่ตรงโอ่งแม่นบ่ครับแม่
จ้าจ้าจ้า
ครับ ติดอยู่โอ่งเดียวหรือว่าทั้งสองโอ่งครับแม่
องค์เดียวองค์เดียว
โอ่งเดียวคือเห็นเลขสองศูนย์เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ครับ เป็นเลขหกตัวด้วยครับแม่นี่
จ้าจ้าจ้า
บ่แม่นเลขเลขไอ้รางวัลที่หนึ่งบ่แม่
บ่ฮู้แล้ว
ครับครับ
ก็แล้วแต่เด้อ
ครับ
ครั้งแรกได้นี่
อ่า ครับท่านผู้ชมเบิ่งอีกแค่นึงครับนี่ครับ อันนี้คือตัวเลขของคุณแม่กบครับสองศูนย์เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ครับเรียงกันเป็นเลขหกตัวเลยแม่นบ่ครับแม่
จ้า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 
อยู่ที่โอ่งมังกร
จ้า
ครับ ถ้าท่านผู้ชมมักนำครับก็ลองนำไปซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เบิ่งครับท่านผู้ชมโดนๆคุณแม่กบสิได้มาเว้าความฝันให้ฟังครับ คือครั้งนี้เป็นเป็นครั้งแรกครับ
จ้า
ก็คือนับใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
ครับ บ่แน่เลขของคุณแม่อาจสิมาก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าสองศูนย์เก้าถ้าท่านผู้ชมหาลอตเตอรี่ได้คือตัวเลขนี่เนาะแม่ทั้งหกตัวก็ลองเบิ่งครับ
จ้า
แต่ผมว่าน่าสิหาบ่ได้
จ้า
อาจสิได้แค่สามตัว
จ้า
ครับ อาจสิไปตัดเอาคือสองศูนย์เก้าหรือว่าเก้าหนึ่งศูนย์
จ้า จ้า
ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ก็ตัดเอาละเก้าสองก็ตัดเอาที่เลขสองโต
ครับ
หวยสองโตนะ
อืมครับ
ตัดเอาโลด
คุณแม่ไอ้เลขทั้งหกตัวนี้ถ้าคุณแม่กบสิตัดเอา คุณแม่สิตัดจังใดครับ
นั่นแล้วนั่นมากอันศูนย์เก่าเก่านั่นล่ะ
อ๋อ
ศูนย์เก่าเก่า
มักศูนย์เก้าเก้า
จ้า
คือคือสิจับเอา ภายในนี่
จ้าจ้า
ศูนย์เก้าเก้าคุณแม่มักเนาะครับเราไอ้ไอ้ลอตเตอรี่ที่คุณแม่ซื้อไว้นั่นคือเลขอีหยังครับ
จ้า นี่ละนี่นี่นี่ละตัวถ่ายนี่
เก้าหนึ่งศูนย์
จ้าจ้า
อ๋อครับครับคุณแม่ซื้อเลขท้ายไว้ครับว่าคุณแม่ น่าสิหาทางเบิดนี่บ่บ่ได้เนาะแม่เนาะ
มันบ่ได้แล้วมันบ่มีละเนาะ
ครับ อ่าก็พิจารณาเบิ่งครับเพราะว่า <coughs> ความฝันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับท่านผู้ชม
จ้า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเลขที่เราเห็นอาจจะมาก็ได้อาจจะไม่มาก็ได้ครับ
จ้า จ้า จ้า
ถ้าชอบตัวเลขที่คุณแม่มาเล่าแนวทางให้ฟังครับก็ลองนำตัวเลขของคุณแม่ไปจับใส่กันดูครับท่านผู้ชมครับแต่เลขมันมีหกตัวครับ
จ้า
อาจจะมาเก้าศูนย์สอง สองศูนย์เก้าหรือเก้าหนึ่งศูนย์หรือว่าศูนย์หนึ่งเก้าอะไรทำนองนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชม
จ้า
ครับคุณแม่ว่า อ่าน่าจะอยู่ในนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับ ไอตัวเลขที่แม่กบเห็นนี่เป็นสีอย่างแม่ในความฝันจำได้บ่ครับ
เป็นเป็นสีสีเขียวๆออกแน่จักหน่อย
เป็นสีเขียวๆอ๋อ
จ้าจ้า
เออแม่ครับไอ้บ้านที่ว่าแม่ฝันเห็นนี่เนาะที่มีโอ่งมังกรอยู่สององค์
จ้า จ้า
ที่แม่ฝันไอ้บ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่เท่าใดนะครับแม่
หนึ่งหนึ่งสามโต้จ้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จ้า
ก็คือเป็นบ้านเลขที่ใหม่ใช่ไหม
จ้า
ครับแล้ว
ตัวเก่านั่นน่ะหนึ่งสี่หก
อ๋อ คือคุณแม่บอกว่าบ้านเลขที่เก่าของเพิ่นนะครับหนึ่งสี่หกครับท่านผู้ชมครับแต่เฮียนี่อ่าเพิ่นมา สร้างบ้านใหม่
จ้าจ้า
แล้วก็ขอบ้านเลขที่ใหม่
จ้า
ได้บ้านเลขที่มากคือหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลขที่สามโตเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับโอเคครับแม่มีประมาณนี้ครับ
จ้า
ครับท่านผู้ชมครับสรุปแล้วคือคุณแม่กบก็ <coughs> ฝันได้ตัวเลข
จ้า
คุณแม่สิบตีเลขเพิ่มเติมอีกอย่างอีกแล้วเนาะ
บ่บ่
ที่ยึดเอาตัวที่เห็นเลยเนาะครับ
จ้าจ้า
ครับ <coughs> ครับท่านผู้ชมครับอ่าก็มีแค่นี้ครับผมเขยอีสานใต้เนาะครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับอ่าใช้วิจารณญาณในการรับชมครับอ่าเพราะว่าความฝันของคุณแม่กบก็ ถือว่าเป็นฝันที่ดีอยู่เนาะแม่เนาะเพราะฝันเห็นเลขเห็นเบอร์ครับถ้าท่านผู้ชมชอบก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคดูครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
จ้า จ้า
มีแต่ความสุขครับแล้วก็โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่กบมากๆที่มาเล่าแนวทางให้ฟังครับ
จ้า
ครับ ขอให้แตกสามตัวเนาะแม่เนาะหรือว่าขอให้มาเลขรางวัลที่หนึ่งทุกตัวเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า จ้า จ้า
ครับครับขอบคุณครับครับแม่